Nissan Kicks AUTECH ท็อปสุดปี 2022 กับเลขไมล์100,000ต้นๆ ค่ะพี่ๆ ราคาขาย 599,000 เท่านั้นนะคะ นี่ก่อนเลยชิ้นนี้ต้องทำแน่นอนนะคะ ไม่มีผลต่อโครงสร้างค่ะ ล้อนะคะเป็นแม็กซ์เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ครอบด้วยยางของ Allison นะคะพี่ๆ 215/55 R17 ค่ะ ดาวที่ 8 ปี 2025 คันนี้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาปลดระวางแล้วตรวจเกรดแล้วนะคะ พี่ๆ เป็นรถไม่ตกเกรดนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง กล้องมองหลังกล้องมอง 360 ครบเลยค่ะ ท้ายกว้างมากนะคะ ใส่ของได้เยอะแบ่งสัดส่วนค่อนข้างที่จะชัดเจนมากภายในนะคะ เบาะนะคะเป็นแบบสีน้ำเงินเดินด้ายน้ำเงินนะคะ เป็นสีออกกลมๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะพี่ๆพวงมาลัยได้เป็น multifunction แบบนี้ไปนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆหน้าจอสัมผัสรับรอง Android Auto Apple CarPlay แล้วก็เกียร์ออโต้มีโหมดให้เล่นค่ะ ตรงนี้นะคะกระจกมองหลังเนี่ยเป็นกล้องนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันเป็นสีแบบ two-tone นะคะ น้ำเงินตัดกับดำนะคะ ภายในยังสะอาดเดี๋ยวเรามีcar spa ให้ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ตรงนี้มี USB ให้ 2 จุดค่ะ รถที่เรานะคะ พี่ๆได้เห็นคันจริงก่อนเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้ก่อนที่จะส่งมอบ รถคันนี้นะคะ ซื้อสดไม่บวก VAT สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สนใจเดินทางมาดูรถนะคะ โทรหาเอวาได้เลยวันนี้วาลาไปแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอวาอยากขายรถค่ะ